ราดหน้าทะเลเส้นหมี่หน่อยไหมจ๊ะ วันนี้เดียนมาเสิร์ฟราดหน้าบ้านงานแล้วค่ะ เสิร์ฟในหม้อใหญ่ๆปังๆแบบนี้เลยนะ กินคู่กับเส้นหมี่ที่ผัดเอง เส้นไม่เละและหอมซีอิ๊วสุดๆ น้ำราดหน้าเหนียวข้นกำลังดี รสชาติหอมกลมกล่อม ใส่กุ้งหมึกชิ้นใหญ่จุใจ ใครจะทำทานเป็นเมนูบ้านงานก็ได้ หรือใครจะทำขายเดียนก็พร้อมแบ่งปันสูตรนะจ๊ะ ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกผัดเส้นไว้รอก่อน ใส่น้ำมันลงในกระทะเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนใส่เส้นหมี่ลงไป ปรุงรสนิดหน่อยด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ ขั้นตอนการทำน้ำราดหน้า ตั้งหม้อใส่น้ำมันรอให้ร้อน จากนั้นใส่กระเทียมสับ ผัดส่วนผสมให้กระเทียมเหลืองหอม เมื่อกระเทียมเหลืองหอมสักหน่อยแล้วใส่เนื้อหมูลงไป ผัดให้หมูสุกได้เลยจ้ะ เมื่อหมูสุกดีแล้วเทน้ำเปล่าลงไป ใส่เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว น้ำตาล คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยนะ เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วใส่กุ้งและหมึกลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ต้มไปจนกว่าหมึกและกุ้งจะสุกดีเลยนะจ๊ะ เมื่อสุกดีแล้วใส่แครอท ผักบรอกโคลี คะน้า คนส่วนผสมให้เข้ากัน ต้มไปจนผักต่างๆสุกนิ่มดี เมื่อผักต่างๆสุกนิ่มดีแล้วค่อยๆเทแป้งมาละลายน้ำลงไป ระหว่างเทคนไปด้วยนะจ๊ะ เพื่อให้น้ำราดของเราเหนียวข้นนั่นเองค่ะ เมื่อได้ที่ตามต้องการก็ใช้ได้แล้วจ้า จัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานจ้าเมนูราดหน้าทะเล เสิร์ฟเป็นหม้อแบบนี้เลยนะ ทานกันได้ทั้งบ้านเลยจ้ะ เวลาทานใส่เส้นหมี่มากน้อยตามชอบ ราดน้ำราดหน้าจุกๆ ปรุงรสให้เผ็ดสักหน่อย อร่อยฟินเลยค่ะ จดสูตรแล้วทำตามเดียนได้เลยนะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า